ช่วยดึงกันมาพากันมาจนมาถึงถิ่นกลางได้มันไม่ธรรมดาแกบอกอย่างเงี้ย สุดยอดจริงๆแม่ตอนนี้ความทุกข์ทั้งหลาย มันขาดสะบั้นอะไรคุณแม่มันอะไรมาเราก็สามารถเอาปัญญาเข้าไปแก้ได้เลยอ่ะ มันไม่ทุกข์อ่ะว่าธรรมชาติอะทุกข์อะไรธรรมชาติไม่ใช่รู้ความหมายอ่ะ รู้เข้าใจที่คุณแม่อธิบายหมดแล้วเข้าใจแจ่มแจ้งเนี่ยแม่ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนี้ หมดคำที่ว่าอะไรคุณแม่
สาธุ อ่า เพราะเพราะว่าอะไรเกิดปั๊บหนูก็ได้สติปุ๊บ อ่ะแล้วก็เตือนปุ๊บว่าไม่ได้ไม่ได้ ยังอยู่ในฐานะใจมันยังพอใจเหรอ แล้วพอมันจะไม่พอมันจะมีการ เนี่ยทุกข์ใจหรือมีปัญหาความขุ่นเริ่มเกิดหนูก็รู้เท่าทันอีกนี่แสดงว่าสติหนูเป็นอัตโนมัติแล้วนะ จ้ะ มันถือเป็นถึงขั้นอัตโนมัติมันก็เลยต้องปลอดภัยนะลูก แม่โมทนาบุญนะแม่โมทนาบุญว่าหนูไม่ได้แกล้งเพราะว่าแม่ศึกษากับหนูมาจะกี่ปีแล้วก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> แม่ไม่ได้จำหรอกค่ะว่ากี่ปีแล้ว จ้ะ
สามปีแม่ไม่สามปีน่าจะได้แล้วหนูว่านะ
อ๋อค่ะนั่นแหละค่ะเห็นไหมคะขนาดหนูทำมาตั้งหลายปีผ่านก่อนนู้นแต่ว่า พอมาเจอกับแม่นี่ก็สามปีสี่ปีเนี่ยมันยังใช้เวลาขนาดนี้เลยนะลูก ว่าอ่ะแต่ก็ยังดีดีกว่าใช้เวลาแล้วไม่ได้อะไรเลยก็มีถูกไหมคะ จ้ะ ไม่ได้อะไรเลยก็มี นะแต่ว่าเวลาผ่านมาสามปีสี่ปีก็ยังก็ยังพิสูจน์ว่าได้ ฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของการได้หมายความว่าได้เข้าใจค่ะจ้ะเราก็ยังไม่ได้ ไปว่า เกิดความพอใจ ว่าตัวเองได้สิ่งนี้ก็ก็ก็ต้องตรวจอีกละค่ะ เออแล้วก็ค่อยๆรู้อย่างเดียว อย่าอย่าพอใจ แล้วก็อย่าไม่พอใจก็มันก็ย่อหมดแล้วนะ ใช่ใช่ย่อหมดแล้วค่ะ อืมย่อหมดแล้ว แล้วในที่สุดหนูจะเป็นที่พึ่งของเพื่อนร่วมโลกแม่ก็ขอฝากพระศาสนาแม่ก็พูดแล้วพูดอีกเวลาว่าฝากฝากพระศาสนาไว้กับหนูด้วยนะเพราะว่าของหนูเพิ่งเพิ่งยังไม่หกสิบจ้ะมันมันต้องอยู่ได้เพราะว่าท่านบอกร้อยปีเป็นเกณฑ์เพราะนั้นหนูจะได้ช่วยเพื่อนร่วมโลกอีกไม่ใช่น้อยจ้ะ เพราะหนูก็ไม่มีโรคอะไรมาก แทบจะไม่มีโรคจ้ะ เออดังนั้นแม่ก็เลยพูดแล้วอีกว่าไม่ฝากพระศาสนาดังนั้นคำว่าฝากพระศาสนานี่คือหนูหนูรู้อะไรหนูก็เอานั่นแหละถ่ายทอดนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละถวายงานนั่นแหละ เผยแผ่พระศาสนานั่นแหละเรียกว่ารักษาพระศาสนา ค่ะก็คือเอาสิ่งที่ตัวได้ ท่านก็บอกย่อๆอยู่เนาะว่า ประโยชน์ตนเกิดแล้วให้ส่งประโยชน์ท่าน ภาษาบาลีเอ้ยภาษาตำราก็ยังบอกสั้นๆอีกท่านบอกว่า ผู้ที่รู้ธรรมเห็นธรรมผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเออแล้วก็เห็นแก่ตัวเนี่ยไม่ยอมเผยแผ่ไม่ยอมเผื่อแผ่ไม่ยอมแจกจ่ายไม่ยอมทำให้กับเพื่อนร่วมโลกพระองค์ก็ยังบอกว่าไม่สรรเสริญบุคคลประเภทนี้นะ อ่ะไม่สรรเสริญและบุคคลประเภทนี้ก็ก็แสดงว่านั่นก็คือว่า อย่าขี้เกียจอย่าอย่าเห็นแก่ตัวเอาตัวรอดนะคะ เพราะว่าการเอาตัวรอดคนเดียวมันก็ไม่ใช่นะคะก็เท่ากับว่าไม่ ไม่ไม่มี น้ำใจที่จะบูชา สิ่งที่ตัวเองได้มาหรือแทนคุณที่ตัวเองได้มาท่านก็ไม่ได้ทวงพระพุทธเจ้าไม่ทวงคุณแต่มันมันอยู่ในนิสัยที่ที่ที่มันมันมันพระองค์เป็นห่วงอยากให้เราเอ่อ มีความบริสุทธิ์ของบริสุทธิ์แล้วก็ได้สิ่งที่ยังไม่ได้ให้ที่ท่านยังไม่ให้ออกมา ที่ที่ยังเหลือหมายถึงว่า สิ่งที่ท่านยังไม่ได้ออกมา แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั่นนะท่านอยากให้ได้ได้จากนั้นไปอีกจาก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั่นนะยังมีอีกท่านถึงบอกว่าที่เอามาสอนมันแค่ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แล้วที่เอามาสอนท่านก็อุปมาแล้วเท่าใบไม้ในกำมือ อ่ะแล้วที่ที่ท่านยังไม่สอนเป็นใบไม้ในป่าเพราะนั้นก็นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้อีกมากมายในโลกในอีกมหาศาลเกี่ยวกับพระธรรมคำสอน แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะต้องขนขวายมา เพื่อให้เดือดร้อนหรือหรือเอ่อดิ้นรนเหมือนเหมือนที่ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แต่แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของเสริม ค่ะเสริมความรู้เพื่อจะได้มีกำลังมหาศาล เพื่อไปต่อต้านกับจิตอวิชชา ที่ฐานโทษนะที่เพื่อนร่วมโลกที่เขายังไม่ได้ชำระเพราะฉะนั้นเราเราไม่แข็งพอเราไม่แรงพอเราไม่สะอาดพอเราไม่แจ้งพอเราไม่มีพลังพอเข้าไม่ถึงเขาเลยค่ะ เข้าไม่ถึงเขาเลยค่ะแก้ปัญหาให้เขาไม่ได้เลยค่ะเพราะอะไรเราไม่แข็งแรงไงคะ เราไม่แข็งแรงค่ะเราไม่ เราไม่ได้เพิ่มพลังหาธรรมที่พระองค์ไม่ได้เอามานะเออเราแค่จบ เราแค่จบ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์แต่เราไม่เอาที่ส่วนที่เหลือมาทำอีกก็เท่ากับว่าเรียนจบได้ใบประกาศแต่เอาวันเอาใบประกาศมานั่งมองเอาเอาใบประกาศมานั่งดูแต่ว่าเอาใบประกาศนั้นเป็นประโยชน์ต่อโลก อย่างเงี้ยค่ะเหมือนคุณหมอเรียนจบแล้วไม่ไปรักษาคนชั้นใดก็ชั้นนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราได้ได้เข้าใจพระธรรมคำสอนเราถึงต้องช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกเราถึงต้องหาต่อไปเหมือนกันเพื่อเพื่อให้มีพลังที่ว่าเมื่อกี้ค่ะ เข้าไปให้ถึงจิตอวิชชาของเพื่อนร่วมโลก ไม่ได้โทษไม่ได้ล่วงเกินเขาว่าเขาเป็นอวิชชานะมันเป็นเองอะ <laughs> ทุกคนมีอวิชชามาเราก็อวิชชามา มนุษย์ทั้งโลกมีอวิชชามามีกิเลสเหรอคะ พวกเรามีกิเลสมามีอวิชชามามีความไม่รู้มามีมีอารมณ์มา มีโลภโกรธหลงมามีทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนมามีตัวตัว ตัวอะไรอะ ตัว ตัวอัตตาตัวตนมามีหมดเลยค่ะเออมีอยากดีอยากเด่นอยากดังมีมาหมดเลยค่ะเพราะเพราะเรามีมากันทั้งนั้นท่านก็เลยเรียม รวมอ่ะรวมโดยโดยยอดเลยรวบแล้วแล้วเรียกว่าอวิชชา เนี่ยพระศาสนายอดจึงเรียกคำว่าอวิชชา ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อกี้ท่านเรียกอวิชชาเท่านั้นเองค่ะทีนี้เราต้องทำลายอวิชชาเนี่ย แล้วทำลายอวิชชาให้สิ้นซากทีนี้พอพอพอรู้รู้อันไหนมันก็เป็นวิชารู้อันไหนก็เป็นวิชารู้อันไหนก็เป็นวิชาแล้วเป็นวิชาทั้งหมดแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ก็ก็เราต้องหาวิชาไปเรื่อยๆคือสิ่งที่ที่มันจะ มาประเสริมแล้วก็มากำลังให้เข้าถึงจิตที่มัน ที่ธรรมชาตินะมันมีหลายระดับ จ้ะแล้วปัญหาของคนก็มีหลายระดับ ชีวิตของมนุษย์เพื่อนร่วมโลกก็มีหลายแบบแล้วก็มีหลายลักษณะแล้วก็มีเข้มมีมีข้นมีหนัก มีลึกซับลับมีที่ว่า ไม่รู้จะแก้ตรงไหนแต่ถ้าเราศึกษาเนี่ยใบไม้ในไม้ในป่าที่เหลือเนี่ย อ่ามึงจะมากขนาดไหนมึงจะหนาขนาดไหนมึงจะแน่นขนาดไหนมึงจะลึกขนาดไหนมึงจะซ่อนอยู่ตรงไหนกูก็จะแหวกอวิชชามึงเข้าไปหาให้ได้ทำนองนี้แหละค่ะ แล้วกูจะเพราะว่านั้นเราการช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลก มันจะไม่ใช่หลักเดียวกัน คนนี้ต้องเอาหลักหนึ่งอีกคนนึงเอาหลักหนึ่ง หลักหมายความว่า ความที่เรา เราเขาเรียก ตัวไหนที่จะเข้ากับจิตเขานะ เส้นไหนอย่างนี้ค่ะหรือไม่ก็ยาชนิดไหนที่จะฉีดเข้าไปหาคนคนนี้อย่างนี้ค่ะถ้าเป็นคุณหมอนะคะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้เป็นโรค ว่าที่มาหาเราไม่ใช่โรคเดียวโรคเดียวโรคเดียวมันเป็นหลายโรค แต่มนุษย์เป็นหลายโรคแต่ว่าตอนมาหาเราเขาเป็นโรคอะไรเท่านั้นนะคะแต่เราต้องรักษาได้ทุกโรค นี่สมมติว่าคุณหมอนี่นี่เราเราคุณพระพุทธเจ้าเขาก็ให้พวก นี่แหละบริลูกศิษย์พวกเราที่เป็นลูกศิษย์นี่แหละพวกที่ปฏิบัติตามนี่แหละท่านก็เรียกว่าหมอของท่านนะ แต่ท่านก็เป็นคุณหมอใหญ่อะเออเราก็เป็นผู้เรียนแล้วก็ต้องไปช่วย คนไข้ พระองค์ก็ทำมามากแล้วนะพระองค์ก็ อะไรอ่ะ ลำบากมามากแล้ว ถ่ายทอดไว้แล้วเนี่ยแล้วก็ ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งพระวรกายไม่อยู่ก็ถ่ายทอดลำบาก ถ่ายทอดมนุษย์เรามันมันมันมีอวิชชาต้านมันมีกิเลสต้านมันมีธรรมชาติต้านมันมีความแข็งแรงต้านเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกายมันก็มันก็ไม่ลงใจ แม่ถึงเจอญาติธรรมว่าเขาไม่อยากเรียนกับผู้ที่ไม่มีร่างกายแล้ว แม่เจอมาหมดเลยค่ะ เขาเขาบอกตรงว่าเขาไม่อยากเรียนกับผู้ที่เหลือแต่เทป ค่ะ ไม่เจอมาหมดเลยค่ะ <laughs> ไม่อยากเรียนแต่ผู้ที่กับมีร่างกายอยู่สอนแล้วเขาหารู้ไหมว่าผู้ที่มีร่างกายอยู่สอนเนี่ย มันยังไงอ่ะอันนี้แม่พูดแค่นั้นพอไหมล่ะใช่ไหมคะแต่ว่าเทปสอนก็ก็มันก็คือเสียงของท่านอยู่มันยังดีนะโลกนี้เขามีวิวัฒนาการถ้าเก็บเสียงท่านไว้ขนาดเสียงรบกวนนะเสียงรบกวนมากๆเลยเสียงธรรมชาติจริงๆในป่าป่าป่าของที่วัดท่านอยู่วัดป่าบ้านตาดแต่เขาสามารถซื้อเครื่องที่แพงที่สุดมาดูดเสียงกวนออกให้หมดเหลือแต่เสียงท่านล้วนๆได้ จ้ะ เพราะนั้นแล้วแล้วคนก็ยังไม่เอา ไม่เอาว่าไม่มีตัวตน มันก็คืออะไรบ้าง เอาตอบแม่ดิมันคืออะไรถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ เขาเขาไม่เอาไม่มี
มันคืออะไรอย่างเงี้ยก็มันมังเป็นอวิชชาอยู่นะอวิชชามันกิเลสอ่ะ
อืม
มันมันเหนือ มันไม่ให้รู้อ่ะแม่รู้ความจริงอ่ะ
อ่ะก็ตอบถูกอีกแล้วค่ะถูกเลยค่ะนี่ไงวันนี้หนูตอบถูกทั้งนั้นเลยค่ะ จ้ะ ก็ว่าว่าก็เหมือนเรื่องที่ว่า อะไรอะ นักแสดงอะ นักแสดงอะว่าบาปมากเลยพวกนักแสดงเนี่ยบาปบาปมากกว่าคนไปฆ่าคนอีกไปฆ่าคนยังยังบาปแค่นั้นเองนะต้องสิยังบาปไม่เท่าเท่ากับเป็นนักแสดงไปเผาบ้านคนก็ยังบาปไม่เท่านักแสดง จ้ะอันนี้นี่นั่นนะก็หนูก็ตอบได้นะหนูก็บอกว่าคำของหนูคำนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะสุดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะหมดที่มันเป็นหมดคำไม่ต้องไปถามต่อก็ได้ค่ะที่หนูบอกว่ายมบาลเขารู้เอง <laughs> สุดยอดเลยนะคะ หนูตอบแม่ยมบาลเขารู้เอง ไปถึงเขาแล้วเขารู้เองว่าว่าอันนั้นโทษนั้นอ่ะมันเขาเขาแสดงนี่เขาไม่ได้ทำจริงนี่
ขนลุกเลยแม่พูดตัวนี้หนูขนลุกเลยนะย้อนมาถึงนึกถึงยมบาลอีกแล้วหนู ยมบาลเขาใช้จิตรู้หมดเลยแม่อะไรนี่คือคนผิดอะไรนี่คือแสดงเขามีความเป็นธรรมเที่ยงธรรมอ่ะ แต่ทางแต่ถ้า ลูกสมมุติอ่ะมันไม่เที่ยงธรรมแต่ถ้าไปถึงนู้นแล้วเที่ยงธรรมหมดเลย มีสัจจะทุกคำเลยยมบาลอ่ะ
อ่า หนูเป็นคนไปโยมบาลมาจริงๆทีนี้อัศจรรย์ไหมล่ะ หนูไปมาจริงหนูถูกจับตัวไปจริงๆหนูถูกจับไปลงโทษจริงๆหนูต่อรองกับโยมบาลจริงๆว่าให้กลับมาแล้วจะปฏิบัติ
ใช่
เขาบอกจริงนะมนุษย์น่ะขี้โกหกมนุษย์ละเออเขาว่าอะไรกับหนูนะ <laughs> หนูพูด
ว่าเออหนูว่าหนูขอกลับมาอีกครั้งหนูจะทำความดีนะจะไม่ทำความชั่วกันเพราะว่ามนุษย์ไม่มีสัจจะมนุษย์ต้องมีสัจจะนะพอชี้หน้าอย่างเงี้ยพอหนูกลับมามันโลภไปอีกเห็นนะด้วยนี่ก็โลภปกติเหมือนเดิมอีกโลภโกรธหลงผิดมาแล้วมีหมดอีกแล้ว แต่นี้ก็ไม่เห็นตัวจริงๆแต่สำแดงให้เห็นจริงๆคือให้เราอาการที่ว่าเราเดินอยู่ดีๆนี้วันนี้วันพระเขาสั่งแล้วต้องไปถือศีลอุโบสถแต่ถ้าไม่ไปปุ๊บเขาจะให้ตัวอ่อนนิ่มนิ่มเลยตัวเดินไม่ได้นิ่มหมดเลย ให้ลงบนให้เห็นบนกลางถนนเลยอ่ะนี่เป็นของจริงๆอ่ะ ตอนแรกก็ไอ้บีบหัวก่อนบีบหัวเจ็บวันนี้วันพระยังไม่ทำอีก แสดงไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นของจริงแท้แน่นอนล้านล้านเปอร์เซ็นต์การันตีเลย จะไปอยู่ที่ไหนถ้าพูดแล้วว่าทำต้องทำได้ เนี่ยเป็นอย่างนี้ของหนูเพราะว่ายมบาลก็จัดการจริงๆอ่ะไม่เห็นตัวจริงแต่ว่ามีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริง เป็นสิ่งที่ถูกที่สุดก็ไปมาแล้ว
นี่อะสิแม่รู้ว่าแม่ก็มาเจอคนที่ไปจริงมาจริงแล้วก็แล้วก็พบจริงอันนี้แล้วเขาก็เอ่อเบี้ยวจริงแล้วเขาก็ได้รับผลการเบี้ยวจริงพอเบี้ยวปั๊บเขาก็เล่นงานหนูเลยวันพระก็ให้ไปถือศีลไม่ถือศีลแปดให้ไปปฏิบัติก็ไม่ไปซะนี่ไม่ไปเขาชักสิตัวเหลวตัวอ่อนจะเป็นจะตายเนี่ยหนูพูดเองนะแต่พอเหมือนกัน ว่าจะไม่ว่าจะออกบวชว่าจะออกละทางโลกสู่ทางธรรมเขาก็มาหลงกามอีกมาหลงลูกหลงผัวหลงครอบครัวอีกเอ้าก็เขาก็เขาก็ให้ป่วยมาหาป่วยอีกจะเป็นจะตายอีกสุดท้ายก็ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกระหว่าง บวชศีลแปดกับระหว่างออกไปอยู่โลกธรรมชาติแม่ได้ข่าวแบบแม่ได้ยินประวัติหนูหนูเล่าแบบเนี้ยแม่จำได้อย่างเงี้ยใช่ป่ะล่ะ
ไม่ใช่ค่ะล้านล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะหนูบอกว่าจะมาบวชไม่สึก
จ้า
ต่อรองกันเนี่ยผลสุดท้ายหนูไม่บวชเลยหนูหลงกามราคะหลงในโลกสมมตินี่แหละหลงไปทุกสิ่งทุกอย่างไม่ทำตาม
อืมนั่น นั่น นั่น นั่น
ตายไม่ได้ต้องทำ
จ้าเขาก็แกล้งให้หนูไม่สบายป่วยอยู่เรื่อยๆถูกไหมบัด อย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
หนูป่วยป่วยจนรู้ตัว
ค่ะ ก็ต้องมาอยู่ด้วยเลยไอ้ป่วยให้เป็นอย่างนั้นไอ้เป็นอย่างนี้ นึกได้ก็เข้าบวชอีก แต่มันไม่ได้ธรรมะเอาแม่บวชก็อยู่ไม่ได้ไม่ได้ธรรมะ ไปเรียนพระไตรปิฎกก็อ่านแล้วอ่านอีกก็ไม่ได้ พอมาเจอคุณแม่นี่แหละ ได้ทีนี้มันรู้หมดมันเข้าใจได้ยังไงได้ยึดมั่นถือมั่นเราไม่เอาอ่ะทำได้ยังไงมันไม่ได้อะไรแต่ว่ามันปล่อยหมดเลยแต่ร่นจนคุณแม่พูดอ่ะคือมันถอนหมดเลยเป็นกลางได้อ่ะ มันไม่เอาอ่ะมันไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอ่ะ ไม่อยากได้อะไรมันเป็นกลางเป็นกลางนี่จะเล่ายังไงต้องประหยัดเองเห็นเองรู้เองเป็นปัจจตัง
อ่า สาธุค่ะไม่วันนี้ที่พูดถึงก็เพราะว่า แม่ก็แม่ในชีวิตแม่แม่ก็รู้แต่ว่า แต่นรกสวรรค์อะไรมีจริงเราก็รู้กันเนาะเราก็ปฏิบัติไปแต่ว่าคนที่ไปแล้วกลับมานี่สิมายืนยันนี่สิมันก็มีตัวมีตนก็คือหนูมันแล้วท่านก็ส่งมาหาแม่เราก็เจอกันโดยทางทางพระธรรมจัดสรรหนูก็บอกหนูเห็นแม่ทาง ยูทูบ อ่ะเนี่ยแล้วก็หนูก็ปฏิบัติตามแม่ โดยที่ไม่เคยติดต่อมาเลยสามปีหนูบอกสามปีปฏิบัติรุ่มรุ่มดอนดอน
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงล้านล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณแม่เรื่องจริงๆอ่ะหนูเห็นใน
เออ
ยูทูบ นี่แหละ แล้วก็ติดต่อทำไปทำไปตั้งสามปีทำทำทำไม่เกิดก็ทำอย่างนั้นแหละ เพราะสอนไว้หมดแล้วอ่ะเราก็ทำตาม ยูทูบ สิทำดูก่อนเลยไม่ทำแล้วจะได้ยังไงอ่ะเราทำทำทำก็เห็นปล่อยวางได้จริงๆอ่ะ มันก็เป็นความจริงอ่ะทีนี้ก็โชว์สับเลยนี่ แล้วก็คุณแม่สอนต่อสอนกันห้าอีกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็สอนกามราคะทีนี้สุดท้ายสุดท้ายก็ ธรรมะมาสอนเองทีนี้พอเราปฏิบัติจริงๆแล้วธรรมะจะมาสอนให้เราเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นไปเลื่อนกันไป ทำสมาธิก็เกิดโศกจริงโศกจริงแล้วก็เดินปัญญาจริงเดินปัญญาก็เห็นเนี่ยทำรูปแยกรูปแยกนามเนี่ย จงเป็นเห็นเป็นของจริงก็เลื่อนขั้นจริงว่าแม่คุณแม่อยู่ปัจจุบันได้เลยเพราะว่าอนุทันความคิด ความคิดก็ใช้เวลานี่เกือบจะสองสามสองปีได้เลยอันนี้ก็สองปีได้นานนะนะ นานมากทางยังพอตอนนี้สบายหมดแล้วมันเป็นเป็นกลางเป็นกลางมันสบายจริงๆอ่ะมัชฌิมาปฏิปทา ชั่วไม่เอาดีไม่เอาคุณแม่ก็สอนไปหมดแล้ว ดีใจพอใจเสียใจให้รู้ให้รู้ให้รู้ มันเป็นอย่างเงี้ยตอนนี้มันเป็นจริงๆเลยนะ มันเหลือเชื่อ
อ่า
แต่ละเอียดเหมือนละเอียดชิบอะคุณแม่ยังมันยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นสมุจเฉทประหารนะ
นั่นแหละ อ่าทีนี้แม่แถมไหนก็ถึงตรงนี้แล้วแม่ก็ฝากไว้หน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะ นี่แหละหนูยังไม่รู้ตรงอีกจุดหนึ่งคือว่าแม่ฟังเมื่อกี้แม่เลยร้องอ๋อเหมือนกันแล้วก็เลยจะเตือนให้หนูเข้าใจละทีนี้ หนูไปคาดหมาย ละเอียดมากคาดหมายว่ามันหลายปีแล้วนะ มันกี่ปีแล้วนะมันคาอยู่ตรงนี้ไงมันก็มันทำไมไม่สมุจเฉทประหารสักทีแต่มันมันมันยังมีอาการอยู่มันทำยังไงไงแล้วเราหนูไปคาดหมายค่ะ ที่แท้หนูไปคาดหมายพระเจ้าสอนแล้วว่าไม่ให้คาดหมาย คือไปตั้งตั้งท่าไว้อะเหมือนพระพระอานนท์อะ ท่านก็คาดหมายว่าเออ เนี่ยวันเนี้ยพระเจ้าทำนายไว้ก่อนก่อนดับขันธ์นิพพานว่าอานนท์เธอไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจอะไรหรอกเธอจะได้เป็นพระอรหันต์นะนี่วันที่ทองสังขารนา วันนั้นแหละเป็นวันที่เธอจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ นี่ใช่ไหมแล้วพอรุ่งขึ้นจะมีคำสังคายนาพอดีพระอานนท์ต้องเป็นตัวสำคัญ ที่จะต้องมาชี้แจง การแสดงที่พระองค์เสด็จไปโปรดโลกสี่สิบห้าปี พระอานนท์ก็ตามอยู่ยี่สิบห้าปีมั้งจ้ะประมาณนี้แหละเพราะว่าตอนยี่สิบปีแรกพระองค์ก็ไม่มีใครดูแลเป็นเป็นเป็นอะไรนะเป็นอะไรเป็นอะไรนะเป็นหลัก เป็นเป็นอะไรก็เรียกไม่ถูกก็เป็นที่ที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะ <laughs> แต่ ก็เปลี่ยนกันอะเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยไม่รู้กี่คนกี่คนกี่เอ้ยกี่ท่านกี่ท่านคอยดูแลพระองค์แต่พอพระอานนท์บวชก็เขาเลยแต่งตั้งพระอานนท์แล้วพระอานนท์ก็เลยดูแลมาดูพระองค์มาตลอดจนกระทั่งพระองค์ดับขันธ์นิพพานแล้วพระพระอานนท์ก็เลยขออยู่แปดประการนะถ้าแม่จำไม่ผิดเห็นไหมคะนั่นละแล้วท่านก็เลยดูแลพระองค์มาตลอดเราเห็นหรือยังว่าอยู่ใกล้พระองค์ขนาดนั้นพระอานนท์ยังไม่ตรัสรู้เกินจากพระพระโสดาเลยอะเออเพราะอะไรเพราะจิตท่านไม่ว่าง เพราะจิตท่านไม่ว่างท่านแบกดูแลดูแลร่างกายตัวเองแล้วท่านก็ดูแลร่างกายพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ดูแลอิริยาบถพุทธเจ้าท่านก็ดูแลพุทธเจ้า ดูแลพระพุทธเจ้าทุกทุกขั้นตอนที่อิริยาบถเรียกว่าปฏิบัติพัฒนาปฏิบัติ ไปดูแลเหมือนกับดูแลกายกายตัวเองนี่แทบจะทิ้งเลยเห็นหรือยังมันจ้ะท่านก็ไม่ได้คาดหมาย อ่ะท่านไม่คาดหมายว่าเฮ้ยกูห่วงตัวเองต้องภาวนาไม่เลยค่ะไม่คาดหมายนี่ค่ะแล้วสุดท้าย นั่นแหละที่ว่าพระองค์ดับขันธ์นิพพานแล้วท่านร้องไห้ร้องห่มนะแล้วเออเออท่านก็โศกเศร้าเนาะ ผูกพันไหมแล้วก็เป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นสหชาตินะอืมแล้วทีนี้ เพราะเพราะแล้ว จะใช่เป็นสหชาติป่ะแม่ก็ยังไม่แน่ใจเออก็พูดว่ายังไงก็เป็นมาอุปถัมภ์มาละอุปถัมภ์ถากละอ่ะอืม อ่าแล้วทีนี้นั่นแหละพอทำนายว่าอ่ะไม่เป็นไรหรอกเธออย่าโศกเสียใจแล้วเธอจะได้เป็นอรหันต์ในวันนั้นวันนี้นี่วันนี้กลางคืนนะสิพอรุ่งเช้ามามันจะเป็นวันสังฆนาแล้วนี่ใช่ไหมคะจะสังฆนาพรุ่งนี้อยู่แล้วท่านก็เลยว่า มันยังไม่บรรลุธรรมท่านก็รู้อะท่านก็เดินดำภาวนา จนหมดจนจะสว่างแล้วท่านคาดหมายว่าท่านจะต้องหลุดหลุดให้ได้คืนนี้เพราะพระเจ้าเป็นคนทำนายเองท่านต้องหลุดก็นั่นแหละคำว่าคาดหมายถึงนะไปแค่นี้เดียวแค่พอท่านปล่อยวางเฮ้ย ไม่ไหวแล้วฮะมันหมดอะไรแต่อยากรู้ไม่ไม่ได้ก็ปล่อยซะคือไม่ได้ก็ไม่เอาทิ้งไม่ไม่เป็นไรเสียสละไปเลย แค่นี้แหละค่ะปล่อยจิตตรงนี้แหละค่ะปล่อยจิตตรงที่ว่าช่างเถอะไม่เอาแล้วไม่เป็นไร แล้วแต่แล้วไม่ไม่เป็นไรแล้ว ไม่ไม่ต้องไปได้ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคือปล่อยนะจิตมันคาอยู่แค่นั้นน่ะจ้ะเพราะฉะนั้นก็หลุดเลยสิหลุดตอนกำลังเอนกายกำลังจะนอนกำลังหัวกำลังจะถึงหมอนน่ะ ก็จิตมันก็ออกอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็ยกตัวอย่างให้ฟังพอดีหนูเป็นเป็นโรคเป็นเป็นจิตที่พะวงอยู่แม่ก็เลยว่าขอยืมพระอานนท์มาบอกหนูหน่อยท่านคาดหมายจะคาดหมายมีหน้าที่ทำความบริสุทธิ์มีหน้าที่อยู่กับใจธรรมชาติมีหน้าที่จัดการกับมันเดี๋ยวมันรู้ตัวมันก็จ้องสู้เราสิ นี่แหละค่ะเคล็ดลับ มันรู้ตัวมันจ้องมันจ้องสู้เราเลยนะบอกกันนะ ว้ายมันเอาตัวรอดอะชีวิตมันอะมันต้องการอยู่เหมือนกันน่ะ นิดนึงมันก็เอาอะ ถึงเพราะฉะนั้นถึงต้องคว่ำมันนะ ท่านคว่ำมันได้มันนิดนึงมันก็เอาค่ะเพราะอะไรมันไม่รู้ความหมายค่ะ แล้วก็เพราะฉะนั้นพอคว่ำเสร็จแล้วนี่มันก็มันก็เป็นธรรมทั้งแท่งอะสิ อัศจรรย์มากเลยค่ะเพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ไม่งั้นท่านจะบอกทำไมว่าให้อยู่ปัจจุบันแล้วท่านจะบอกทำไมว่าให้อยู่มัชฌิมาเป็นว่ามัชฌิมาก็บอกแล้วก็แปลแล้วนี่แปลว่าอย่าพอใจ อย่าไม่พอใจอยู่ตรงกลางเลยไม่มีทั้งพอใจเลยไม่มีทั้งไม่พอใจมันอยู่ตรงกลางทันทีนี่ย่อมาหาย่อใช่ไหมท่านก็ย่อมาหาย่อ ได้ให้มนุษย์อยู่ตรงนี้แล้วแล้วมนุษย์จะมาอยู่ตรงนี้ได้ก็ต้องผ่านผ่านมาตั้งหูผ่านมาแหลกลานแล้ว ผ่านกรรมฐานผ่านวิปัสสนาผ่านความเข้าใจมาจนวางวางวางจนตัดสินตัดสินถึงจะมาอยู่ตรงนี้ได้ เพราะนั้นแม่โมทนาบุญหน้าที่หนูเอ่อเผยแผ่พระธรรมคำสอนสู่เพื่อนร่วมโลกโดยที่ไม่เสียดายร่างกายว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยจนบอกว่าแม่หนูตาลายหมดแล้วหนูเพลียไปหมดแล้วหนูหนูก็ยังไม่ยอมหยุดนะใจมันก็สู้ๆที่จะถวายงานที่จะแบ่งปันก็อานิสงส์อันนี้แม่ก็ขออนุโมทนาบุญให้หนูได้ นี่แหละเข้าถึง จิตวิชาอย่างอภิมหาละเอียดหรือว่าตัวสุดท้ายที่จะคว่ำมันให้ได้เราก็ไม่ได้บังอาจเนาะแต่เราก็ แล้วก็อะไรอะ รู้ก็คือคือแรงเราไม่พอแรงเราเพราะแรงมันมันครอบโลกไหมลูกแรงมันมัน แรงของจิตอวิชชาเนี่ยมันมันกระจายไปทั่วสามแดนโลกธาตุแล้วเราตะล่อมมาจนเหลือเม็ดเม็ดสุดท้ายมามาจุดสุดท้ายอ่ะแล้วคิดดูมันจะยอมไหมล่ะ มันจะยอมง่ายๆเหรอเพราะนั้นเราต้องค่อยๆมันอะไรเนี่ยที่ท่านบอกเคล็ดลับเรานั่นแหละค่ะ อืมอืม อะไรเกิดก็ <laughs> อะไรเกิดก็ <laughs> มันอยู่ไม่ได้หรอกลูกจ้ะพอใจก็ <laughs> ไม่พอใจก็ <laughs> จะตำหนิใครก็ <laughs> จะสรรเสริญใครก็ <laughs> เป็นธรรมตลอดเลย เป็นกลางตลอดทุกกรณีค่ะ พาใจอยู่กลางตลอดทุกกรณีเป็นธรรมทุกกรณี เมตตาธรรมทุกกรณีเที่ยงธรรมทุกกรณีหัวใจเต็มไปด้วยธรรม เที่ยเออไม่เอียงอ่ะ <laughs> เออเข้าใจตรงนี้อยู่แล้วล่ะ เอวังอย่างทีเนี้ย
กราบสาธุค่ะอาจารย์แม่